สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะ เป็นทีมแพทย์ของ Eternity Clinic สุขุมวิทซอย 5 นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการดูแลแผล หลังจากการที่เราได้ทำการขลิบหนังหุ้มปลายไปแล้วนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ในการทำแผลก็จะมีดังนี้ค่ะ เซตทำแผลนะคะ น้ำเกลือล้างแผลค่ะ เบตาดีนแบบน้ำนะคะ ผ้าก๊อซปราศจากเชื้อค่ะ ผ้ายืดพันแผล แล้วก็ไมโครปอนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการทำแผลนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะแกะเซตทำแผลเลยนะคะ เซตทำแผลนะคะ ในขณะที่เราแกะเซตทำแผลเราพยายามอย่าให้นิ้วของเราไปโดนของที่อยู่ในเซตนะคะ เพราะอาจจะทำให้ไม่สะอาดได้ ค่ะในเซตทำแผลนะคะ ก็จะมี ปากคีบค่ะ ผ้าก๊อซทำแผล แล้วก็สำลี6ก้อนนะคะสำลีจะแบ่งออกเป็น2ช่องนะคะ ช่องแรกเราจะไว้สำหรับเทน้ำเกลือล้างแผลนะคะ ค่ะ ส่วนช่องที่2นะคะ เราก็จะไว้สำหรับเทเบตาดีนนะคะ เบตาดีนจะเป็นแบบน้ำนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมเซตทำแผลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะผ้าก๊อซปราศจากเชื้อไว้ก่อนนะคะ เราพยายามอย่าให้มือของเราไปโดนผ้าก๊อซข้างในนะคะ ค่ะ แล้วก็แกะผ้ายืดพันแผลนะคะ เอาไว้สำหรับพันแผลเราจะแกะไว้ก่อนเลย ค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดไมโครปอเตรียมไว้นะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการเช็ดแผลนะคะ วิธีการเช็ดแผลนะคะ เราจะจับสำลีขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เช็ดวนรอบแผลนะคะ เช็ดวนลงเราคิดว่าเราทำแผลสะอาดแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ประมาณ3ก้อนก็คิดว่าสะอาดแล้วนะคะ ค่ะ เวลาเราเช็ดแผลนะคะ เราจะเช็ดพอประมาณนะคะ เช็ดพอที่เราทนความเจ็บได้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเช็ดดี แม็กบางตัวอาจจะหลุดออกไปแล้วนะคะ ออกตามสำลีที่เราเช็ดได้เลย ค่ะ ถ้าเราคิดว่าเราเช็ดสะอาดแล้ว เราใช้ปากคีบ หนีบก๊อซที่อยู่ในเซตออกมาเลยค่ะ แล้วก็เอามาทำแบบนี้ นะคะ ซับแผลให้แห้งนะคะ ถ้าแผลแห้งแล้ว เราก็จะใช้ปากคีบ จับสำลีที่เราเทเบตาดีนลงไปแล้วนะคะ มาทาบริเวณแผลค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อ นี่เราก็ทาแบบนี้ ทาวนรอบเลยนะคะ หลังจากที่เรามั่นใจว่าเราเช็ดทั่วแล้ว เราก็จะใช้ก๊อซอีกหนึ่งแผ่น มาซับบริเวณแผลค่ะ ค่ะถ้าซับแห้งแล้วนะคะ เราจะใช้มือของเราจับผ้าก๊อซขึ้นมาค่ะ สำหรับขั้นตอนการพันแผลนะคะผ้าก๊อซ ขออนุญาตวางนิดนึง เราจะใช้มือจับผ้าก๊อซให้น้อยที่สุดเลยนะคะ เราทำการคลี่ก๊อซออกค่ะ แล้วก็พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการพัน บริเวณรอบๆแผลที่เราขีดมาค่ะ ก็จะพันแบบนี้นะคะ ค่ะขั้นตอนการพันแผลนะคะใน 2-3 วันแรกเราจะแนะนำให้ใช้ผ้ายืดในการพันแผลนะคะ ประมาณนี้ ค่ะผ้ายืดในการพันแผลนะคะจะไม่ได้ sterile มากเราจะพันพอประคองเพื่อไม่ให้ มีเลือดไหลเยอะหรือ ไม่ให้กระชับจนเกินไปนะคะ ค่ะสำหรับการพันแผลนะคะเมื่อเราพันเสร็จแล้วเราจะใช้ไมโครปอนะคะ ติดบริเวณผ้ายืดนะคะค่ะสำหรับการพันผ้ายืดนะคะในช่วง 1-3 วันแรกเราจะพันให้กระชับนิดนึงนะคะแต่พอผ่านไปประมาณวันที่ 4 วันที่ 5 เราจะพันพอประคองค่ะการทำแผลก็จะประมาณนี้นะคะถ้าในช่วง 1-3 วันแรกมีเลือด ไหลออกหรือซึมออกเวลาเราพันแผลแล้วอะค่ะมันจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมเราจะใช้มือกำประมาณนี้ นะคะเพื่อให้เลือดหยุดไหลพันสักกำไว้ประมาณสัก 3-5 นาทีแล้วก็เอามือออกเลือดของเราก็จะหยุดไหลลงนะคะมันเป็นเรื่องปกติค่ะหลังจากการขลิบมาแล้วนะคะ ค่ะขั้นตอนในการทำแผลก็จะ มีประมาณนี้นะคะส่วนใคร มีปัญหาหรือสงสัยอะไรสามารถเข้ามาปรึกษาเราที่คลินิกได้ค่ะหรือจะติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ